สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EASY TEAM LIVE นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวตัวละครนะครับในเกม Dislyte นะ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร 4 ดาวแท้นะฮะชื่อของน้องก็คือเจียงม่านนะ
There's no space in my heart left for anything
เป็นธาตุสี ม่วงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัว damage
but vengeance.
ตัวละครตัวนี้ก็ผมทำอยู่ที่ปลุกไปแล้ว 2 ดาวม่วงนะครับ ก็ทำไป 6 ดาวแล้วก็ปลุก ratio Nether เพิ่ม 2 ดาวม่วงนะครับ พลังโจมตีมันจะสูงขึ้นเพราะผมไปอัพ ratio ตรงพลังโจมตีเนาะเรามาดู skill ที่ 1 กันนะครับ skill การโจมตีของน้องเนี่ย ชื่อ skill วิถี ก็ทำ damage เท่ากับ
There's no space in my heart left for anything
80% ของพลังโจมตีนะครับ ใส่เป้าหมายแบบ 2 ตัว แล้วก็สุ่มนะครับ 2 ตัว ตัวละ 80% แล้วก็จะทำเครื่องหมาย Nether Bloom เนี่ย ตรงนี้นะฮะ Nether Bloom ไอ้เครื่องหมาย Nether Bloom เนี่ยมันจะระเบิดนะครับ หลังจากที่ถูกโจมตี 5 ครั้ง
There's no space in my heart
แล้วก็พอระเบิดแล้วจะทำ damage เท่ากับ 85% ของพลังโจมตีของเจียงม่านนะฮะ ฉะนั้นน่ะพลังโจมตีของเจียงม่านค่อนข้างจะสำคัญ ถ้าเกิดว่าเราเน้นตรงไอ้ Nether Bloom นี่นะครับ คือเป็นระเบิดนะ ไม่ใช่นับถอยหลังตาม turn นะครับ แต่เป็นนับถอยหลังตามการถูกโจมตี
There's no space in my heart left for anything.
นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าระเบิดทำงานนะครับ มันจะสุ่มอีก 2 ตัวโดน damage อีก 50% นะครับ ก็คือมันจะระเบิดเป็นวงกว้างนะครับ ก็โดน 1 ตัวแล้วมีอีก 2 ตัวที่โดนลูกหลงไปด้วย 50% นะ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายใบ้2 turn skill ที่ 2 ครับผม บุปผา 3 วิถีนะฮะ อันนี้เป็น skill passive ติดตัวนะ
There's no space in my heart left for anything
จะทำให้ศัตรูที่ติดสถานะ
but vengeance.
Nether Bloom ติดพิษ 2 turn นะครับ แล้วก็มีโอกาสโจมตีสวนกลับเหมือนกับ rune โต้กลับนะครับ 50% เมื่อ มอนที่ติด Nether Bloom เนี่ยโจมตีน้องเจียงม่าน นะครับ ก็มีโอกาสโดนสวนกลับเนาะ แล้วก็ไอ้ Nether Bloom เนี่ ย
There's no space in my heart left for anything
ถ้าเกิดว่าติดที่มอนแล้วแล้วถ้าเจียงม่านโจมตีทับเข้าไปอีก
but vengeance.
มันจะมีโอกาสติดพิษ นี่ เดี๋ยวเรามาคุยกันที่ rune อีกทีหนึ่งนะ skill ที่ 3 น้ำแห่งความเฉื่อย
There's no space in my heart left for anything
โจมตี ศัตรู 3 ครั้งนะครับ
but vengeance.
ทั้งหมด แล้วก็ damage เท่ากับ 110% ไม่ใช่ครั้งละนะครับ รวมแล้ว 110% นะครับ แต่ละตัวนะ แล้วก็จะทำเครื่องหมาย Nether Bloom ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะใบ้เนาะ พอติดเครื่องหมาย Nether Bloom อ่ะก็จะใบ้นะครับ ก็จะมีโอกาสใบ้เนาะ
There's no space in my heart left for anything but vengeance.
ในส่วนของ Relic ตัวนี้นะครับ ไอ้ตรง off หลักของตรงเนี้ย มันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ สำหรับน้องเจียงม่านเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่นสายระเบิดแรงอ่ะ ให้เราใส่ตรงเนี้ยเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้ง2อันเลย crit rate น้องเจียงม่านไม่ต้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอา เป็นสาย
There's no space in my heart left for anything
ทำให้ ศัตรูใบ้นะครับ แล้วก็
but vengeance.
stun ศัตรูนะครับ ให้เราใส่ rune stun แล้วก็ใส่ตรงเนี้ย เป็น HP เปอร์เซ็นต์ ทั้ง2อัน จะทำให้น้องเจียงม่านอ่ะยืนได้ยาวนะครับ ยืนได้นานขึ้น เพราะว่าน้องอ่ะเลือดน้อยมากนะครับ ถ้าเราต้องการให้ stun มอนหยุดมอน ให้ใส่ rune stun แล้วก็ใส่ HP ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ
There is no space in my heart left for anything
แบบปนๆรวมๆก็เอาอย่างผมครับ
but vengeance.
นี่นะฮะ stun นะครับ stun แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยพยายามหาเป็นไอ้แม่นยำนะครับ ใส่เข้าไป stun นะครับ แล้วก็ off ลองเป็นแม่นยำเนาะ อันนี้ก็ stun แล้วก็โจมตีครับ คือมันเป็นแบบโจมตีถ้าเกิดว่าติด stun แล้วถ้าเกิดว่ามันระเบิดมันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ คือลุ้นนะครับ ถ้าทีมเรา support ดีเราก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าทีม sup ไม่ดี
There is no space in my heart left for anything
ก็ใส่เป็น เลือดเนาะ นี่ stun นะครับ
but vengeance.
ตัวนี้เป็นแม่นยำครับ ตัวนี้ต้องแม่นยำเลย เพราะว่าความแม่นยำเนี่ย ถ้าเกินในประมาณ 75 นะครับ 75% 80% ก็ผมว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ แต่ถ้า100ก็ดีนะครับ แต่ผมเห็น100อ่ะไม่ติดก็เยอะนะครับ มันอยู่ที่ต้านทานของมันด้วยเนาะ อันสุดท้ายครับผมความเร็วครับ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าหาเป็นไอ้แม่นยำได้จะดี แต่ผมไม่มีนะครับ เพราะว่าไอ้
There's no space in my heart left for anything
off ความเร็ว เนี่ย ค่อนข้างจะหายากก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนนะ
but vengeance.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้ skill จริงๆกันดู เอาละครับ เรามาลอง skill ที่ 3 กันนะครับ skill นี้ก็จะโจมตีแล้วก็ทำเครื่องหมาย Nether Bloom เนาะ แล้วก็จะมีโอกาสติดใบด้วยนะ แต่ผมใส่ rune stun ไปนะ ลองดูนะ
I'll give my suffering to others.
โอเค ติด stun ไป 3 ตัวนะครับ แต่ฟื้นมา 1 แล้ว แล้วก็ติดเครื่องหมาย Nether Bloom ทั้งหมดเลยนะฮะ5ตัวเลยนะฮะ ถ้าเราโจมตีนะครับ มันก็จะลดลงไปเหลือ 3 นะ ผมใช้ตัวนี้โจมตีเพราะว่าท่าแรกของเขาอ่ะจะตีได้ 3 ครั้ง 1 ตัวนะฮะ ก็ตีตัวนี้นะฮะ ตัวแรกเลย ที่เห็นชัดๆนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเช็คกัน โอเค นี่ตีไปอีก1นะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ตีไป3นะครับ ไซรี่ตีไป3 แล้วเจียงม่านโต้กลับไปอีก1นะครับ ก็เหลือแค่1นะครับ เดี๋ยวถ้าตีครั้งมันก็จะระเบิดนะครับ พอระเบิดตัวอื่นก็จะโดนด้วยเนาะ เนี่ยตัวนี้ก็โดนไป1นะครับ ก็เหลือ4นะฮะ ถ้าไม่ถึง0มันก็จะไม่ระเบิดนะครับ skill นี้ อ่ะผมตีตัวนี้ แล้วก็แปะ ปุ้ง เห็นไหมฮะ ตัวข้างๆก็โดนด้วยนะครับ ตัวเนี้ยตาย แต่2ตัวเนี้ยมันโดนด้วยนะฮะแวบๆเมื่อกี้เนาะ โอเค เหลืออีก 3 3 5 5 ครับ ตรงนี้3เนาะ ผมตีตัวนี้มันจะระเบิด 3 ครั้ง ปุ้ง นี่ครับ ก็โดนไปสุ่มนะครับตัวนี้ก็ตีตัวนี้ก็ได้ครับ ตายแบบ damage นะฮะ โอเค มาเห็นที่บอสนะครับ เรามาลุยที่บอส เราจะเห็นได้ชัดนะครับ skill ที่1ปึ๊บ โจมตีแล้วก็ติด Nether Bloom มาแหละ แล้วก็ใบนะครับ ผมใส่อันที่3ดีกว่า โอเคบอสมันไม่ stun นะครับมันมีต้านทานแต่มันติด Nether Bloom ตี3ครั้งครับ ก็เหลือ2นะครับ โอเคตีอีก1แปะ โดน2แล้วก็ระเบิดไปด้วย โอเค เหลือแล้วก็ยังไม่พอนะฮะอย่างที่บอกถ้าติด Nether Bloom ก็จะมีโอกาสติดพิษนะฮะ ติดพิษนี่มาลดเลือดตาม HP นะครับเดี๋ยวในส่วนของไอ้ debuff แล้วก็ buff เดี๋ยวผมทำคลิปแยกต่างหากนะฮะ ตัวนี้ผมขอ save นะครับ save ก่อน ตี1ครั้ง ปาบ ติด Nether Bloom ครับท่าที่1เนาะ โต้กลับนะฮะ แล้วติดพิษด้วย2หัวนะฮะ โอเค ผมใช้ท่าเนี้ยมาตี3ครั้งนะครับบอกว่า passive มันมีโอกาสทำให้ติดพิษด้วยถ้าศัตรูติด Nether Bloom นะแล้วก็จะระเบิดด้วยนะว่า3ครั้ง ระเบิด ดูนะครับผม slow ดีกว่าใช้ 1x ติดพิษด้วยนะครับแล้วก็ระเบิด ปุ้งปุ้งเห็นไหมฮะแล้วก็ติดพิษด้วย ตรงนี้ก็ตีธรรมดาติด Nether Bloom ปั๊บ แล้วก็ติดพิษด้วยนะฮะ ปุ้ง แล้วก็ติดพิษครับ ป้าบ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  ติด5ครับ ลดไปให้เหลือ3อาจจะ slow หน่อยนะ เลือดมันหมดตายก่อนนะครับ เหลือตัวบอส อีกทีนึงมาเอาให้จบ ผมใช้ 3x เลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเลย ต้อง save เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวมันตาย โอเค ยิงครับมีโอกาสติดพิษ โต้กลับนะฮะ ใช้ท่า3ครับ ปึ๊บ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 ติดอีก เหมือนกับ โยนพิษเข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็ระเบิดด้วยแล้วก็พิษด้วย โต้กลับด้วยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ติดพิษด้วยเลือดลงเป็นสายน้ำเลยครับ เรียบร้อยครับ ก็อันนี้เป็นบอสแค่ระดับ normal เนาะนี่ลงให้ดูกันเฉยๆเนาะมันไม่ได้ว่าเอาตัวเลเวลสูงมาลงแล้วก็มาฆ่าให้ดูนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเรามาดู skill ว่ามันทำงานได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับสรุปนะครับน้องเจียงม่านเนี่ย เท่าที่ผมใช้นะครับผมว่ามันเหมาะกับการลงหอคอยแล้วก็ลง dungeon มากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ rune stun แบบผมอ่ะมันจะช่วยหยุดมอนให้ด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการเร่งรอบนะครับแล้วก็ต้องการให้ไอ้ ระเบิดมันระเบิดไวๆนะครับ ก็ใส่ speed นะครับ แล้วก็เป็น Attack ออฟล่างนะครับ ออฟหลักเป็น Attack ซะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยาก save ทีม save ตัวละครหน่อยก็ใส่เป็น HP นะครับ ออฟล่างเป็น HP นะครับ แต่ในส่วนของ Arena เนี่ยผมว่าให้กลางๆเหมือนเดิมนะครับ มันไม่ค่อยเหมาะนะครับ Arena เนี่ยตอนนี้ meta มันของเกมเนี่ยมันอยู่ที่ทีม speed นะครับ speed ไวก็คือได้กินเข้าตีหมดเลยนะครับ ไอตัวเนี้ยเหมือนกับเอาไว้ลงหอจะเหมาะมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบายครับผม